อ้าวครับ สวัสดีครับอ้าวก็ <coughs> วันนี้ครับมาอยู่ที่นี่เลยครับ นี่ด้านหลังผมคือ ทุ่งนานะฮะที่เขียวขจี วันนี้มาไลฟ์ในเรื่องของ New อะไรฮะวันพฤหัส New Thinking นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ย เชื่อมโยงได้นะฮะระหว่างฉากกับชุดแต่งตัวกับหัวข้อที่จะพูด ยกเว้นวันนี้ครับ ผมนึกอยู่ตั้งนานนะครับว่าเอ๊ะถ้าเรามายืนที่ทุ่งนาเนี่ยนะ เราจะเชื่อมโยง เรื่องนี้เข้ากับ New Thinking ได้ยังไง ยังคิดไม่ออกครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะถ้าใครคิดออกนะฮะช่วยอนุเคราะห์หน่อยนะครับ <laughs> ครับก็ New Thinking นะครับไอ้ New Skill New Skill ขอโทษที New Thinking มันเป็นของวันพุธเขาเมื่อวานนี้นะฮะพูดไปแล้วก็ปรากฏว่าเสียงหายวันนี้เลยไม่ใช้ไมค์แล้วนะครับ เอามันจากโทรศัพท์มือถือนี่แหละ ก็คิดว่าเสียงน่าจะไปนะNew Skills นะครับ New Skill เพื่อที่จะมีทักษะใหม่นะฮะ ที่จะสอดรับกับหลังโควิดเนี่ยผมศึกษาค้นคว้านะครับ ผมพบว่ามี3แหล่งด้วยกันนะฮะที่เป็น สิ่งที่น่าสนใจนะครับ2แหล่งเนี่ยมาจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ คนหนึ่งบอกว่า ทักษะ สมัยใหม่เนี่ยนะครับ ยุคหลังโควิดเนี่ยนะครับ มี8ประการด้วยกันนะฮะ จะเป็นอะไรเนี่ยนะขอแปะโป้งไว้ก่อนนะครับ วันนี้โปรยฮะวันนี้โปรยกว้างๆนะครับ ให้เห็นภาพ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าทักษะในอนาคตเนี่ยนะครับในหลังโควิดเนี่ยมีอีก5ประการนะครับ แล้วปรากฏว่าทั้งสองแหล่งเนี่ยนะครับ มาจากคนละสถาบันนะฮะ ปรากฏว่ามีสิ่งที่ซ้ำซ้อนกันนะ 2-3 อันทีเดียว นั้นแสดงว่า confirm นะครับ ทักษะที่ว่านั้นเนี่ยนะฮะเปรย <laughs> บอกใบ้นะยั่วให้อยากนะครับ ก็เป็นทักษะที่บางอันก็มีอยู่แล้วนะครับ ในยุคปัจจุบัน ส่วนทักษะบางอันนั้นเป็นทักษะที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ คงเดาได้นะฮะก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับพวกดิจิตอลนี่แหละครับ แล้วก็แหล่งที่3ครับ แหล่งที่3อันนี้เด็ดมากเลย แหล่งที่3เนี่ยเป็น ทักษะในการทำงานร่วมกับ AI นะครับ เรื่องของเนี้ยเรื่องทักษะอันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยผมศึกษาค้นคว้าเสร็จปั๊บผมนึกว่า คงอีกนานนะฮะ คงอีกนานอาจจะสักปีหน้าปีโน้นก็แล้วกันนะเรื่องการทำงานร่วมกับ AI ถึงจะเอามาใช้กัน ปรากฏว่า พอมีโควิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ โควิดเนี่ยมันมากระตุ้น ให้ AI นั้นเนี่ยมาเร็วขึ้นเพราะนั้นผมเลยคิดว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุยกันตอนนี้เลยก็แล้วกันคุยกันปีนี้เลยก็แล้วกันนะครับเราจะได้ พัฒนาทักษะอันเนี้ยเอาไปล่วงหน้านะครับ ทักษะที่ว่าเนี่ยมี8ประการด้วยกัน จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เกริ่นๆให้ฟังก่อนว่า8ประการนั้นเนี่ย มันเป็นมุมมองที่ ที่ทำงานร่วมกับ AI นะครับ หลายครั้งพอพูดถึง AI จะเข้ามา เราก็มักจะกลัวนะว่ามันจะมาแทน มนุษย์ มุมมองของ ผู้เชี่ยวชาญท่านเนี้ยสองท่านนะฮะเขาร่วมมือกัน เขาทำวิจัยนะฮะแล้วก็ เป็นทักษะที่เกิดขึ้นแล้วด้วย ในต่างประเทศในอเมริกาในยุโรปเนี่ยนะครับ ก็ เป็นมุมมองของการที่ไม่ต้องกลัว AI ครับ แต่ว่าร่วมกับ AI ทำงานร่วมกับ AI เขามองอย่างนี้ครับเขามองว่า AI เนี่ยนะนำมันเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะให้ AI เนี่ยให้เขามาช่วยทำ มารับภาระทำสิ่งที่มนุษย์ถนัดน้อยหรือไม่ถนัด นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การคำนวณ Big Data เยอะๆนะฮะมนุษย์กว่าจะคำนวณได้นี่แบบว่าโอ้โหเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี AI คำนวณปุ๊บเดียวได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเอาภาระอันนี้ไปให้กับ AI ทำซะ มันถนัดกว่านะครับ แล้วก็ <clears throat> ส่วนมนุษย์เนี่ยจะได้มีเวลานะในการทำสิ่งที่มนุษย์ทำถนัดกว่านะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการสร้างสัมพันธภาพ ไม่ว่าจะเป็นการคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยครับมันเป็นมุมมอง ซึ่งการทำงานร่วมกับ AI เนี่ยมันก็มี 8 ประการด้วยกัน ซึ่งแต่ละอันเนี่ยนะฮะแปลกหมดเลยครับ นะผมศึกษาแล้วผมแบบโอ้โหเฮ้ยแม่งเจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ยไม่ธรรมดานะฮะดังนั้นก็จะมานำเสนอกันเริ่มตั้งแต่ชักเมื่อยแขนแล้วครับ <laughs> เริ่มตั้งแต่ในวันพฤหัสหน้าเป็นต้นไปนะครับพฤหัสหน้าเป็นต้นไปเอาละครับ วันนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยต้องขอล่ำลาไปก่อนครับ วันนี้โปรยนิดๆหน่อยๆพอนะครับจะจบท้ายด้วยการเชิญชวนดูทุ่งนานะฮะที่แสนสวยนะครับ จบด้วยทุ่งนาครับ สวยไหมครับออกรวงแล้วนะครับ